วันก่อนนี้พี่จินจรินเนี่ยนะฮะก็คือสามีของคุณหนิงปณิตาเขาไปออกรายการของพี่เป๊กสัญชัยก็คือสามีของพี่ธัญญานะฮะเขาได้ออกมาพูดเรื่องครอบครัวตัวเองหลังจากที่มีปัญหาเรื่องมือที่3นี่คือการปรากฏตัวแล้วก็พูดครั้งแรกเลยใช่ไหมคุณเปีย
อืม อืม เออ ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่จินเหมือนประมาณแบบว่าโอ๊ยรักและเคารพพี่เป๊กไหนๆพี่เป๊กจะทำรายการแล้วเดี๋ยวผมมาออกพูดมาพูดในรายการพี่เป๊กเลยละกันเออเอาหน้า
อ่า เอออุ้ย ทำไมไปคิดอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เออก็ไม่รู้ไม่รู้อ่ะเราต่อพี่จินมาบอกว่าอะไร
เออ อืม คุณจินเนี่ยนะเขามาบอกว่ายอมรับนะสำหรับเรื่องของมือที่3เนี่ยว่าเขาทำตัวไม่ดีนะฮะมันเป็นช่วงเรียกที่แบบว่าไม่ดีแบบสติ
อืม อืม มันช่วงไม่มีสติช่วงนั้น11
ก็คือ เออ
ปีที่ผ่านมาที่แต่งงานกันน่ะคือเห็นแก่ตัวใช่
ใช่ อืมนะฮะในการที่เราเลิกกับภรรยาเก่าแล้วเราไม่ควรมีคนอื่นจินรู้สึกว่าจินผิดมาก
อืม <coughs> หยุดก่อนคำนี้
อะไร
คำนี้แหละที่ฉันและพี่หนิงติด
ยังไง
การที่พี่หนิงอะแกสังเกตปะเดี๋ยวจะมีพี่หนิงออกมาพูดแต่ว่าแกสังเกตไหมพี่หนิงไม่เคยออกมาพูดเลยเวลาฉันจะต้องเป็นคนออกมาพูดเองเขาเลิกกันแล้วเขาหย่ากันแล้วฉันต้องพูดเองเพราะอะไรรู้ว่าแม่อยากจะ
อืม อืม ใช่
save
อืม
ความรู้สึกของครอบครัวจะพูดแค่ว่าเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก
อืม
แต่พี่จินมาพูดคำว่าเลิกกับภรรยาเก่าเราก็ไม่ควรมีคนอื่น
อืม
คำว่าเลิกพี่จินต้องให้เกียรติผู้หญิงเป็นคนพูดก่อน
อืม
เนาะไม่ใช่ว่าตัวเองมาพูดก่อนแบบนี้อ่ะอ่านต่อพี่จินว่ายังไงต่อ
โอเค โอเคคราวนี้คุณจินบอกว่าจินผิดกับหลายคนนะฮะไอตอนที่มันวูบไปเนี่ยมันไม่มีหรอกนะฮะแต่
อืม อืม
ตอนมันผ่านไปแป๊บหนึ่งเนี่ยมันคิดได้หมดเลย
เหรอ
ทุกอย่างมันจบหมดเลยเขาบอกงี้
จริงเหรอคิดได้เหรอ
คุณพูดถึงผมหรือจินนะเนี่ยจ๊อบหรือจินฮะ
อันนี้ไม่แกพูดแทนพี่จินฉันก็แค่ถามว่าเหรอ
อืม
ใช่เหรอแค่นั้นเองอ่ะต่อ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตดูแลลูกให้ดีแล้วกันสำหรับที่สุดแล้วเนี่ยก็คือต้องดูแลลูกเขาบอกงี้
เป็นคำพูดที่ดีมากแต่สิ่งที่ฉันรู้มาเดี๋ยวเล่า อืม
โอเค
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาคุณเป๊กเนี่ยสามีคุณธัญญาเนี่ยเขาเคยเรียกคุณจินไปสั่งสอนเรื่องครอบครัวนะฮะคุณจินออกมายอมรับเองเลยว่าพี่เป๊กเนี่ยตบสั่งสอนไปด้วย
อืม เออก็คือมัน
มีการตบด้วย
เอาอย่างนี้คือพี่เป๊กอะเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวคนจะบอกว่าทำไมใช้ความรุนแรงขนาดนี้ล่ะพี่เป๊กพี่เป๊กก็เลยบอกว่าแค่อยากจะเตือนสติน้องคือเรียกมาเตือน3รอบแล้วก็คือรอบที่1ไม่ฟังกูรอบที่2พี่กบทรงสิทธิ์ก็อุตส่าห์พูดช่วยพูดด้วยแล้วก็ยังไม่ฟัง
อืม อืม รอบสามเลยเป็นไง
รอบที่ 3กูไม่พูดแล้วกูตบแม่งให้ได้สติสักทีซิน้องกูมันเป็นยังไงหนิงกูก็รักมึงกูก็รักอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะ
อืม เออ
เออแล้วพี่เป๊กไม่ได้เตือนพี่จินพี่เป๊กอะเขาเตือนพี่จินมาตั้งแต่มีเรื่องใหม่ๆละแล้ว
อ่า
เตือนตั้งแต่ต้นปีช่วงต้นปีละคือตอนนั้นอะพี่จินอะก็รับปากว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้จบครับ
อ่า อืม อืม
เออนั่นแหละแต่ทุกวันนี้ก็คือ5 4 3 2ยังนิ่ง
ก็ยังนิ่งอยู่
อยู่ไม่ได้เคลียร์อะไรทั้งนั้นจำไอ้ข้อตกลง9ข้อที่เราเคยมาเปิดเผยตั้งแต่แรกๆได้ปะ
อ่า ทีมงานเอาขึ้นมาดูหน่อย
เออ กะข้อตกลง9ข้อคือยังไม่ได้อะไรเลยที่พี่หนิงจะต้องได้อะไอ้ที่บอกว่าจะต้องได้จะต้องจ่ายพี่หนิง10
อืม อืม
ล้านอะ
อ่า
ทุกวันนี้ตั้งแต่มีข้อตกลงนี้ออกมาทั้งที่พี่จินอะเป็นคนเสนอข้อตกลงนี้เองนะแต่จ่ายมาแค่150,000
อืม
150,000จนเนี่ยจะสิ้นปีอยู่ละ
อืม
150,000คนอย่างแม่หนิงอะหมดไปแล้ว
อืม อืม คือที่คุณเคยบอกก่อนหน้านี้ว่าจ่ายมา150,000ปัจจุบันก็ยังเท่าเดิมอยู่
เท่าเดิมก็คือมันยังไม่จ่ายเพิ่มอะไรใดๆทั้งนั้นเลยอะไรประมาณนั้นตอนเนี้ยอาจแกดูข้อหนึ่งบอกว่าอะไรนะจินจะจัดการทุกอย่างก็คือจะโอนบ้านเป็นชื่อน้องนิลินแล้วก็บอกว่าพี่จินจะย้ายออกไปเองป่านนี้5 4 3 2ก็ยังอยู่ที่บ้านยังเนียนอยู่
ข้อ2นี่ไงยินยอมจะย้ายออกจากบ้านแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ย้าย
ใช่ ใช่ก็ยัง ถูกก็ยังเนียนอยู่ไง แล้วไม่ใช่แค่พี่เป๊กนะที่รักพี่หนิงแล้วก็รักพี่จินแล้วอยากให้ครอบครัวเนี้ยกลับมา
ครับ อืม
มันมีผู้ใหญ่คนสนิท
อืม
อะพยายามพูดกับพี่จินแล้ววันที่เขาทำข้อตกลงกันที่พี่จินบอกว่าเดี๋ยวจะมีข้อตกลงแล้วกันจะได้หย่ากันไปนู่นนี่นั่นข้อตกลงนะตอนที่ทำตอนนี้คือยังไม่ได้หย่านะ
อืม
แต่เอาไปให้ใครดูหรือปะเอาไปให้ผู้หญิงดูผู้หญิงอีกฝ่ายหนึ่งดูแล้วก็
ใคร อื
ไปบอกประกาศเปล่าๆว่าผมเลิกแล้ว
ม อื
เข้าใจปะ
ม
เข้าใจปะแล้วอีเอกสารเนี่ย
เออ
คือตอนนั้นน่ะแม่ก็อยากจะให้มีหลักฐาน
อืม
อยากให้มีหลักฐานว่าพี่จินเป็นคนพูดปากเปล่าแล้วแบบไม่ได้
อืม
กูต้องมีหลักฐานหนึ่งหลักฐานพยานบุคคล
อืม อ่า
สองขออนุญาตอัดคลิปแม่งเลย
มีคลิปด้วย
สามขอเป็นเอกสารเลย
3อย่าง
ใช่
พยานบุคคลคลิปเสียงแล้วก็เอกสาร
ใช่ ใช่ใช่มีสามข้อนี้แล้วทุกวันนี้ก็ยัง
อ่า อ่า
ไม่ได้ดำเนินการข้อใดใดๆทั้งสิ้น
อืมนะฮะคราวนี้พี่ธัญญาเขาก็มีการถามด้วยว่ามีวันที่มีโอกาสเนี่ยจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกไหมนะฮะคุณจินเนี่ยเขาก็ตอบนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นพ่อแม่ของลูกที่ดีต่อกันดีกว่าอนาคตเนี่ยคุณจินเขาไม่รู้นะแต่เขาเลิกกับจินแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณหนิงเนี่ย
นั่นแหละ อืม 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 อืม
สวยขึ้นไปส่องมาตลอดบอกคุณหนิงสวยขึ้นพอเลิกกันแล้ว
จะส่องอะไรอยู่บ้านเดียวกัน
ฮะก็ส่องโซเชียลไง
ส่องโซเชียลทำไมคุณส่องโซเชียลอะไรคุณอยู่บ้านเดียวกัน
ก็อยู่บ้านเดียวกันก็ส่องได้ไงโซเชียล
ตายละ แล้วเนี่ยฉันแค่แบบงงที่แบบพี่ธัญญาถามว่าถ้ามีคนมาจีบอ่ะ
อืม
ถ้ามีคนมาจีบมีแฟนใหม่ไหมพี่จินก็แบบว่าเจอคนดีก็จบตอนนี้
อืม
happy อย่างนี้ happy อย่างนี้คืออะไร happy อย่างนี้ก็คือ
อืม
เขาเรียกอะไรนะกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเงี้ยเหรอ
อื
happy อย่างนี้ก็คือกูก็ยังไม่อยากกูก็ยังไม่เลิกกับเมียกูยังอยู่บ้านเดียวกับเมียแต่อีกคนนึงก็คือเป็นที่ปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ม อืม
มันไม่ได้มันไม่ใช่
นะฮะแต่ว่าคุณจินเขาบอกแล้วว่ารักคุณหนิงนะ
ในฐานะแม่ของลูกจ้ะ
ในฐานะแม่ของลูกแล้วก็รับปากว่าจะเป็นพ่อที่ดีของลูก
โอ้ตายแล้วฉันดีใจแทนน้องนิลิน
ทำไม
ถ้าพี่จินทำแบบนี้จริงๆ
ก็ดี
การเป็นพ่อที่ดีของลูกไม่ใช่
อืม
จะสักว่าเป็นคนดีหรืออะไรขนาดนั้นนะ
อืม
ต้องปกป้องลูกด้วยปกป้องในที่นี้คือปกป้องความรู้สึกลูกไปคิดดูดีๆอย่าให้หนูได้พูดจบ
อืม อืมนี่ฟาดเหมือนกันนะวันนี้คุณฟาดเหมือนกันนะ
ฟาดไหมเหมือน
ฟาดเหมือนกันนะเหมือนวิญญาณแม่หนิงเข้ามาหรือเราอินหรือไง
เหมือนเดือด งงไหม อิน
อินนะ
นั่นแหละ
โอเคอันนี้คือเรื่องราวในรายการที่คุณจินเนี่ยเขาไปพูดเปิดใจ
อืม อืม
นะครับคราวนี้นะฮะหลังจากที่คุณจินเนี่ยเขาออกมาพูดเรื่องนี้ครับคุณหนิงปณิตาครับเขาออกมาโพสต์นะฮะ
อืม
ขอโทษสื่อที่ไม่ได้รับสาย
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าข่าวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยหนิงก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้สงบนะแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืม อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นอะไรขึ้นมาจนคุณจินออกมาให้สัมภาษณ์เองนะฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าการสัมภาษณ์ทุกครั้งเนี่ยไม่เคยมีคำไหนออกมาจากปากหนิงเลยเรื่องของการเลิกกัน
เออ
นี่ที่สำคัญใช้คำว่าเลิกแล้วไม่ควรมีคนอื่นใช่เหรอคะใช้คำผิดไหมคุณหนิงบอกงี้
คือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฉันติดเหมือนพี่หนิงอะแหละ
อ่า
ติดเหมือนแม่หนิงเลยว่าคุณบอกว่าเลิกกันแล้วก็ไม่ควรมีคนอื่น
อืม
อ่ะเหมือนเตือนสติตัวเอง
อืม
พี่จินเหมือนเตือนสติตัวเองแต่พี่จินเอาดีๆเอาความจริงมาพูดความจริงมาพูดพี่จินแน่ใจเหรอว่าพี่จินเลิกกับแม่แล้วพี่จินค่อยไปมีคนอื่นเอาดีๆ
อืม อืม
ตรงเนี้ยพูดเอาพูดทุกคนเขารู้กันหมดแล้วถ้าไม่งั้นเขาจะเรียกมือที่สามเหรอ
อืม อืม
เข้าใจปะ
อืมอืมอืม
คือการเลิกของคุณคุณเหมือนประมาณแบบสมมุติเราเป็นสามีผัวเมียกันแล้วเราจดทะเบียนสมรสกันการเลิกอยู่ดีแบบอีจ๊อบเลิกกูไปเถอะอย่างเงี้ยแต่คุณไม่ได้เซ็นเอกสารเขาเรียกเลิกไหม
อืม อืม ไม่ มันเป็นแค่การพูดกันเฉยๆ
คุณ ใช่เราเลิกกันเถอะแล้วไปประกาศบอกผู้หญิงคนนั้นไปประกาศบอกคนรอบตัวที่เป็นแบบอเมว่าจะเป็นพวกพี่เป๊กหรืออะไรยังไงหรือผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ
อ่า อืม
ผมเลิกกันหนิงแล้วครับเลิกยังไงอะเองยังอยู่บ้านด้วยกันอยู่เลยแล้วเองก็ยังไม่ได้เซ็นใบหย่าเลยคืออะไรคือความเลิกครับ
อืม อืม คือคุณจะบอกว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเป็นลายลักษณ์อักษร
ใช่
ว่าเลิกกันหย่ากันจริง
ใช่คุณต้องหย่าให้เด็ดขาดหย่าให้สังคมแล้วให้ทุกคนได้รับรู้ก่อน
ๆอืม
ว่าคุณหย่ากันแล้วคุณถึงจะไปมีคนอื่นไม่ใช่คุณบอกว่าก็ผมบอกเลิกหนิงไปแล้ว
อืม
แล้วคุณจะไปมีคนอื่นมันไม่ใช่
อืม
เข้าใจปะ
เออ
แค่นั้นแหละเหนื่อย
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะคุณหนิงก็บอกว่าที่ผ่านมาก็อึดอัดมาตลอดในการสัมภาษณ์สื่อด้วยนะ
อืม อืม
นะฮะหลังๆเนี่ยทุกการสัมภาษณ์ต้องเลี่ยงคำแล้วก็ระมัดระวังในการพูดไม่ให้กระทบความรู้สึกของใครโดยเฉพาะคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้
อืม ตอนแรกอะฉันตอนที่แม่จะออกมาสัมภาษณ์อะ
อืม
ฉันก็เลยแบบว่าส่งสัมภเวสีไปบอกแม่
อืม
แม่มีอะไรก็พูดไปเถอะแต่ก็อย่างที่บอกแม่ก็กลัวเหมือนแบบเดี๋ยวมันจะกระทบนิลิน
อืม
เดี๋ยวอะอย่างงี้ก็คือคุณปู่ก็อยากคุณปู่อะก็อยากจะให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิม
อืม
กลับมารักกันเหมือนเดิมแต่อย่างที่บอกพอจับได้ปุ๊บว่าไปกับมือที่สามไปว่าไปกับผู้หญิงคนนี้
อืม อืม อืม
โอ้ยจินเลิกไปแล้วจินไม่ได้สนใจอะไรแล้ว5 4 3 2ผ่านไปอีกมีอีก
อื
เข้าใจปะเข้าใจปะคือแบบพูดไปเรื่อยโกหกไปเรื่อยอ่ะ
ม อืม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 
นั่นแหละ
โอเคนะฮะแล้วก็เรื่องคำว่าเลิก
ก็อย่างที่บอกไงอย่างที่พี่หนิงบอกนั่นแหละอย่างที่ฉันพูดไปเมื่อกี้
อืม
ปล่อยให้ผู้หญิงเขาพูดเอง
ผู้หญิงควรจะเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่ให้เกียรติเขาก่อนเพราะพี่หนิงอุตส่าห์ไม่พูด
อืม อืม
ตอนที่แม่หนิงไม่พูดเราก็พยายามพูดกันเองว่าเขาเลิกกันละ
อืม
อีกสักพักเขาก็จะหย่ากันละแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
แต่แม่หนิงก็เหมือนประมาณแบบแต่ฉันไม่พูดหรอกฉันอยาก save ความรู้สึกลูกเพราะตอนเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
นิลินน่าสงสารสุด เพราะว่าอย่างที่บอกทั้งแม่หนิงและนิลินน่ะจะต้องไปพบจิตแพทย์
อืม อืม
เพราะอย่างเงี้ยแหละเพราะการแบบบางทีจะต้องมาฟังพ่อแม่แบบเถียงกันมาแบบมารับข่าว
เออมันก็มีผลต่อจิตใจนะ
มารับรู้ข่าว
อืม
ที่เหมือนประมาณแบบอ้าวครอบครัวมันมีมือที่สาม
อืม
ไปโรงเรียนก็ต้องไปเจอเด็กเด็กฉันก็ไม่อยากจะด่าเด็กหรอกเพราะเด็กก็ไม่รู้เรื่องแต่เด็กก็ชอบเหมือนประมาณแบบพ่อแม่เธอเลิกกันไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
พ่อแม่เธอเป็นข่าว
ก็ตามภาษาเด็กอะนะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะสร้างบาดแผลให้กับนิลินไงจนต้องไปพบจิตแพทย์ตอนนี้ทุกคนก็พยายามแบบ
อืม
อย่างที่บอกทุกคนก็พยายามฮิวจิตใจน้องนิลินโดยเฉพาะแม่หนิง
อืม
ฮิวจิตใจกันอยู่แล้วครอบครัวทุกคนอ่ะไปพบจิตแพทย์หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นผีแนนมาม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไรรู้ปะ
อื
เพื่อให้เรียนรู้การอยู่กับหลาน
ม อืม
แล้วให้คือแบบว่าเขาเรียกอะไรทำให้หลานมีความสุขมากที่สุดอะจบ
อืม ก็คือว่าจะทำยังไงต่อไปในอนาคต
อืม อืม ถูกต้องถูกต้อง
นะครับคราวนี้นะนอกจากโพสต์เมื่อสักครู่ยาวๆที่คุณหนิงเขาโพสต์แล้วคุณหนิงก็มีการโพสต์
อืม เออ
IG นะฮะเรื่องลืมว่าเคยสนิทกันได้นะแต่อย่าลืมหนี้ที่ต้องคืนด้วยนะฮะอันนี้หลายคนสงสัยว่าเอ้ยอันนี้คุณหนิงหมายถึงใครอ่ะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลลืมว่าเคยสนิทกันได้นะแต่อย่าลืมหนี้ที่ต้องคืนด้วยนะ
เออ ไม่รู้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 
อะไร
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
คุณอย่ามาไม่รู้คุณเปียคุณน่ะรู้แต่ว่าคุณจะพูดหรือไม่พูด
เอางี้ ฉันก็ส่งสัมภเวสีตัวที่3ไปเหมือนกัน
ตัวที่สามคือใคร
ไปดูหน่อยซิว่าจริงๆแม่หนิงเขาอาจจะพูดโพสต์ว่าเพื่อนอะไรไปก็ได้ฉันก็เลยส่งสัมภเวสีที่3ไปเพื่อจะไปอยู่จิตใจแม่หนิงคืออะไรจริงๆก็ด่าผัวแหละ
จริงๆก็คือหมายถึงสามี
หมายถึงพี่จินนั่นแหละเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะรู้มาว่าค่าลงค่ารถค่าบัตรเครดิตค่าใช้จ่ายรายเดือนของลูกอ่ะจ่ายก่อนตอนนี้จ่ายก่อนเพราะตอนนี้แม่หนิงจะต้อง
อืม
advance เองอ่ะในการออกนั่นอือกนี่ก่อนอ่ะเขาจะปะเหมือนใช้เงินของตัวเองไปจนเหมือนประมาณแบบพี่จินบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจ่ายให้
อ ม อืม อืม
เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวตอนไหนอ่ะเนี่ยหลายเดี๋ยวแล้วเขาจะมาจัดืการบิลให้แม่หนิงก่อนถ้าไม่งั้นแม่หนิงก็จะต้องแบบเงินกูอะครับ
อ ม ก็คือคุณหนิงเป็นคนเคลียร์หนี้ต่างๆให้ก่อน
ใช่
เออ
จ่ายด้วยนะเดี๋ยวพี่จินจะบอกเอ็งรู้ได้ไงหนูใช้สัมภเวสีจบ
อืม
อืม
นะฮะแล้วเป็นไงอีกสัมภเวสีของคุณไปสืบมาตอนนี้ทางเรื่องของคุณจินกับมือที่สามนี่เขาเป็นยังไงตอนนี้เขายังติดต่อกันไหม
อืม เอาความจริงถ้าแม่หนิงไม่พูดไม่อยากให้กระทบกระเทือนอะไรใดๆเดี๋ยวหนูพูดแทน
อ่า
พี่จินหนูถามจริงๆเลิกกันหรือยังอะ
อืม
เสียงซาวมา กำลังจะบอกว่ายังไม่เลิกใช่ไหมล่ะ
อืม
ยังมีการติดต่อกันอยู่ใช่ไหมล่ะแต่หนูรู้นะว่าแบบมีการทะเลาะกันใช่ปะ
เฮ้ย
ทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะเหมือนประมาณแบบว่าผู้หญิงเริ่มรับไม่ได้เพราะพี่จินเที่ยวอะไรเที่ยวเล้า
อุ้ย คุณลึกนะ
งงไหม
คุณลึกนะ
ลึกมากเลยนะ
คุณจะบอกว่าเขามีปัญหา ทะเลาะกัน
นั่นแหละพี่จินไปเที่ยวไลฟ์ปล่อยแม่หนิงเลี้ยงลูกคนเดียวนะตอนเนี้ยใช่ปะล่ะพี่จินหรือยังไงหรือแล้วแบบตอนนี้ความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นนะฉันเชื่อได้เลยเพราะพี่จินเป็นคนชอบที่เหมือนประมาณแบบเป็นผู้ชายที่ชอบหนีปัญหาแล้วพี่จินเป็นคนที่เหมือนประมาณแบบว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่มัน
อื ม อืม
toxic สมมติเรารักๆกันอยู่ดีๆแล้วอีกสักพักแกบอกว่าเปียเรามีเรื่องจะคุยด้วยแล้วแบบเป็นเรื่องอะไรที่มันเครียดซีเรียสโอ้ไม่เอาไม่คุย
อืม อ๋อ
เขาเป็นคนจำพวกนี้
เข้าใจเข้าใจ
เขาเป็นคนจำพวกนี้นั่นแหละแล้วคิดดูว่าพี่หนิงเขาทนมาตั้งกี่ปีเขาพยายามประคับประคองเขายังอยู่กันไม่ได้เลย คุณมาใหม่คุณอย่าคิดว่าแบบพี่จินเป็นคนปากหวาน ปากหวานและปากดีแต่อย่าให้เล่าเข้าปากนะ แค่นั้นแหละตอนที่เขามีสติอะ รักอะไรก็รักดูดีไปหมดอยากได้อะไรตามใจแล้วแต่คุณเลย
นะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของสัมภเวสีของแม่เปียที่ไปสืบมานะฮะคราวนี้คนที่ดูรายการของพี่เป๊กเนี่ยเขามีการเข้ามาสั่งสอนคุณจินโดยการเข้ามาคอมเมนต์นะฮะนะเดี๋ยวมาดูนะ
ไม่เขาสั่งสอนพี่เป๊ก
สั่งสอนพี่เป๊กบอกว่าโทโทโทกล้าสอนประมาณว่าพี่เป๊กไปกล้าสอนคุณจินได้ยังไง ก่อนจะหยุดพี่ก็สุดมาก่อน
นี่ก็เห็นพี่เป๊กอยู่ๆเอามาเล่าไงว่าแบบเหมือนสอนชีวิตไอ้จินมันว่าตบสั่งสอนมันคนก็เลยเหมือนประมาณแบบว่าตอนพี่เป๊กกับใครตบ เขาใจปะเองฟังอย่างนี้เองอย่าเอาพี่จินกับพี่เป๊กมาเปรียบเทียบกันอันนี้ฉันไม่ได้ว่าเป็นความลงความรวยหรืออะไรใดๆหรือว่าฉันกลัวเกรงพี่เป๊กนะเนี่ยบางคนบอกว่าไม่ต่างกันใช่ความเจ้าชู้ไม่ต่างกัน ไม่ใช่ความเจ้าเอาอย่างนี้ฟังอย่างนี้พี่เป๊ก เขามีเด็กจริงแต่มีเด็กเป็นอีเน็กอีหนูอีโนอีแนะอะไรของเขา ให้ตังค์ใช้บ้างอะไรบ้างแต่คนที่เขาให้อันดับหนึ่งคือพี่ย่าเขาก็จะปามอีหนูทุกคนปั๊บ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 อย่ายุ่งกับย่า เข้าใจปะอย่ายุ่งกับย่าแล้วมีอะไรก็คือเขาจะไปพูดกับคนอื่นว่าเขารักพี่ย่า มีเงินมีอะไรเท่าไหร่ถ้าพี่ย่างอนไม่เป็นไรย่างอนนะเดี๋ยวกูโอนให้5 ล้าน
อุ้ย
มีคือเหมือนประมาณแบบว่ากูทำร้ายความรู้สึกเมียกูเท่าไหร่กูก็ support ด้วยเงินไปละกันแต่หลังๆก็คือเหมือนประมาณแบบว่า อ่ะช่วงเนี้ยเขาจะรักเมียมากหน่อยถามว่าพี่เป๊กยังมีอยู่ไหมมี เลี้ยงไว้ซื้อคอนโดอ่ะมีพี่ย่ารับรู้แต่พี่ย่ารับรู้เขาจะปะแต่เขาก็ยังเหมือนประมาณแบบว่าเมียผมยืนหนึ่งครับก็คือธัญญารามนรงค์ครับ แต่ในขณะที่พี่จินมีเงินให้หรือเปล่าเอาจริงๆต้องให้พี่หนิงทวงยิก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  ทวงยิ่งกว่าอีนี่อีกอบังพวกอบังพวกเจ้าหนี้มาทวงอยู่หน้าบ้านอีก แล้วสิ่งที่พี่จินไม่ให้
คุณจะบอกว่า คุณเป๊กเนี่ยเขาสามารถควบคุมอะไรต่างๆได้
ถูกต้องถูกต้องไม่หมายถึงว่าไม่ให้ผู้หญิงไม่ให้อีพวกน้อยๆไม่ใช่เขาเรียกน้อยๆไม่ให้พวกเด็กๆอ่ะมาเหยียบย่ำพี่ย่ากูเหยียบย่ำคนเดียวพอแล้วแต่พวกมึงอยู่เฉยๆ
ยังไงภรรยาก็คืออันดับหนึ่ง
ถูกต้องแล้วไม่เคยเอาพี่ย่าไปพูดในทางที่ไม่ดีในขณะที่พี่จินเรื่องเงินไม่ได้อยู่แล้ว สู้พี่เป๊กไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเงินที่จะมา support ทั้งที่ตัวเองก็รวยมากเลยนะครอบครัวรวยมากเลยนะแต่เงินทุกอย่างอยู่ในเขาเรียกนะกงสี ต้องของเงินคุณพ่อใช้อยู่ แล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเด็กๆพี่จินไม่ได้มีเด็กแต่พี่จินเลือกที่จะเอาอีคนเนี้ยมาจะมาเป็นคู่ชีวิตเลยด้วยซ้ำ เข้าใจปะแล้วคุณไม่ได้มีหนึ่งมีสองมีสามแต่คุณจ้องคนเนี้ยคนเดียวอะแล้วคนเนี้ยเป็นคนที่เหมือนประมาณแบบว่าไม่ใช่อีเล็กอีหนูอีเละอีขาเข้าใจไหมคนที่เหมือนแบบว่าอีกนิดนึงก็โปรไฟล์จะเท่าแม่หนิงแล้วอะ แล้วเวลานั้นคุณไปลับหลังกับแม่หนิงเวลาคุณไปลับหลังคุณพูดไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่อะไรแค่นั้นเอง นั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณอย่าเอามาไอ้นี่
นะฮะวันนี้คุณใส่เต็มเลยนะ
ใส่เต็มไหม
แม่เปียคุณแบบว่าเหมือนมีอะไรในใจคุณเลยใส่เต็มเลยนะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต่างกัน พี่เป๊กเห็นเขาเป็นแบบเนี้ยโหแตะต้องลูกกูไม่ได้นะครับ ใครแตะต้องลูกกูมึงตาย แต่ในขณะที่พี่จินตอนนี้โปรเทคความรู้สึกลูกก่อน จบแค่นั้น
อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกว่ามันต่างกัน
ถูกต้อง
ในขณะที่ชาวเน็ตเขามาเม้นว่าก่อนที่คุณเป๊กจะไปสอนคุณจินได้คุณก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
พี่เป๊กเขาไม่ได้สอนพี่เป๊กเขาไม่ได้สอนว่ามึงห้ามมีเมียน้อยคนนั้นคนนี้หรืออะไรเงี้ยเขาสอนว่าการมีครอบครัวที่ดีถ้าสมมติมึงเลือกที่จะมี
ควรจะทำยังไง
มึงควรจะทำยังไงถ้ามึงเลือกที่จะมีปุ๊บแต่มึงจะต้องให้เมียอันดับหนึ่งนะได้ไหมล่ะพี่เป๊กเขาสอนแบบนี้เขาไม่ได้สอนแบบว่ามึงอย่าไปมีนะ เข้าใจปะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนไปนั่งบ้านพี่เป๊กอีกคนหนึ่งกูเนี่ย
นะฮะนี่มีคนบอกว่าปรบมือรัวๆให้กับคุณเปียนะ
ขอบคุณค่ะคุณส้มต
คุณส้มตำนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เขาจัดเต็มจริงๆนะ
จัดเต็มพอไปเรื่องแม่หนิงแล้วฉันทนไม่ได้
นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่กลัวหมายอะไรเลยนะเดี๋ยวนี้
ไม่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 
ไม่กลัว
ไม่กลัว
<laughs> ตกลงกลัวไม่กลัว
กลัวหมายแต่ความจริงอ่ะก็แค่จะพูดเตือนสติพี่จินอีกรอบนึงด้วยความที่หนูเป็นน้องแล้วก็รักทั้งพี่จินและทั้งพี่หนิง ก็
คือพูดด้วยความหวังดี
พูดด้วยความหวังดี
พูดเนี่ยอยากจะให้แบบว่าทุกอย่างมันลงตัว
ช่วงเนี้ยมันก็ยังเป็นการใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะไรเดิมๆถ้าพี่จินยังกลับตัวทันจบจะบอก
โอเคนะคะก็เอาใจช่วยขอทุกอย่างลงตัวแล้วกัน
ถูกต้อง
ด้วยความเป็นห่วงบรรยายที่พูดทั้งหมดนั้นเพราะความเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงอยากให้ครอบครัวเป็นห่วงมากที่สุดคือหลานคือนิริน
น้องนิริน